บ้านซ่งแย้จังหวัดยโสธรชุมชนคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของภาคอีสาน มีสถานที่สำคัญคือโบสถ์ไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ภายในวัดอัครเทวดามิคาเอลหรือวัดหนองซ่งแย้ในอดีต มีประวัติความเป็นมามาอย่างยาวนานตั้งแต่ราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หรือร้อยกว่าปีมาแล้วครับ และในวันนี้ครับผมได้รับความเมตตาจากคุณพ่อไพฑูรย์ครับอธิการโบสถ์อัครเทวดามิคาเอลซ่งแย้ครับจะมาเป็นผู้ให้ข้อมูลต่างๆกับเราในวันนี้ครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิกเตอร์
ให้คุณพ่อช่วยเล่าประวัติความเป็นมาหน่อยฮะว่าทำไมถึงได้มีการสร้างโบสถ์เป็นไม้ที่ซ่งแย้แห่งนี้ครับ
โบสถ์หลังนี้ซึ่งเป็นโบสถ์หลังที่สี่นะแต่
อ๋อหลังที่สี่แล้วเหรอฮะ
เป็นหลังที่สี่ครับในสมัยของ คุณพ่อ พ่อมนตรีก็ได้สร้างโบสถ์หลังนี้ขึ้นนะครับรวบรวมไม้ไม้ซึ่งแต่ก่อนมันก็มีไม้ที่อยู่ในชุมชนเป็นป่าดงดิบนะ
ครับ
ก็มีไม้เยอะทีนี้ชาวบ้านก็ ร่วมจิตร่วมใจกันแล้วก็เตรียมไม้สำหรับสร้างโบสถ์หลังนี้ครับ
เอาแค่เสาเนี่ยเสาที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเสาไม้หมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ใช้ทั้งหมดกี่ต้นได้ฮะคุณพ่อฮะสำหรับโบสถ์หลังนี้
ถ้ารวมทั้งข้างล่างที่เป็นฐานรองรับทั้งหมดก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดต้นครับ
อ๋อคือด้านล่าง
ครับ
ด้านล่างก็ยังมีเป็นไม้อีกใช่ไหมฮะ
ครับครับเป็นไม้ที่ที่รองพื้นนะครับรองพื้นสำหรับ
อ๋อมันอ๋อก็เลย
ในในนี้แต่ว่าส่วนส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นเสาที่เป็นโครงสร้างครับโครงสร้างหลัก
ครับผม แล้วอย่างอย่างไม้ที่นำมาทำเป็นหลังคาโอ้โหนี้สวยมากคุณผู้ชมถ้าเกิดเราได้เห็นบริเวณด้านนอกนะฮะเราจะเห็นว่าเป็นแผ่นไม้ซี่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 ลงมาคือสวยงามมากอย่างอย่างแผ่นไม้ด้านบนบนเพดานนี่ใช้ประมาณกี่แผ่นได้ฮะ
อ่า ครับครับครับ ครับ ตามที่ทราบนะครับก็ประมาณแปด แปดหมื่นแผ่น
แปดหมื่นแผ่นเลยฮะคุณพ่อ
อ่าแปดหมื่นแผ่นแล้วก็ที่ที่แผ่นไม้นี้ชาวบ้านก็มาช่วยกันทำ
ไหนมีมีไม้อะไรบ้างครับคุณพ่อที่แบบมาจากชาวบ้านช่วยกัน
ก็จะเป็นอ่าเป็นไม้แดงไม้แคนไม้ตะเคียนนะครับแล้วก็มีไม้กันเกลาที่ที่มาบูรณะใหม่ช่วงช่วงร้อยปีก็พื้นตรงนี้บูรณะใหม่ครับเป็นไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งครับไม้เนื้อแข็งแล้วก็ไม้เนื้อดีเพื่อเพื่อจะให้มันอยู่อยู่ได้ได้ยืนยาว
ครับ ฮะ ครับ ครับ และไม่ใช่แค่โครงสร้างของโบสถ์เท่านั้นนะครับที่เป็นไม้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่า แทบจะทุกอย่างภายในโบสถ์แห่งนี้เนี่ย เป็นไม้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระแท่นตรงกลางนะครับหรือว่าบริเวณไม้กางเขนองค์พระเยซูก็ตามธรรมาสน์ก็เป็นไม้เหมือนกัน
ไม้กางเขนองค์พระเยซูครับผม ครับครับครับ
แล้วก็ผมเห็นด้านด้านข้างนะฮะเป็นเหมือนกับเป็นรูปสลักใช่ไหมคุณพ่อ
อ่าเป็นรูปสิบสี่ภาคครับรูปสิบสี่ภาคเพื่อรำลึกถึงก่อนที่พระเยซูจะรับทรมานและก็สิ้นพระชนม์บนไม้
รูปสิบสี่ภาค ก่อนโดนตรึงกางเขน
ฮ่าฮ่า
ก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราวซึ่งทั้งหมดนี้นะฮะคุณผู้ชมทำจากไม้หมดเลยนะฮะโหก็ไม่น่าเชื่อนะฮะคุณผู้ชมว่าโบสถ์ไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหลังนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วก็มาจากฝีมือของชาวบ้านในชุมชนบ้านซ่งแย้นี่แหละสวยงามจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแต่นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนที่นี่แล้วยังสามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมได้ถูกต้องไหมคุณพ่อฮะ
ครับครับ ครับครับเชิญเชิญมาแวะมาเยี่ยมทางยโสธรก็ส่งเสริมให้เป็น Unseen Thailand พี่น้องก็มาเยี่ยมมาชมครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อไพฑูรย์มากนะครับที่มามอบความรู้ต่างๆมากมายให้กับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ